ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สดาถึงญี่ปุ่นแล้ว ตอนนี้ ออกมาจากสนามบินนาริตะ แล้วก็มาขึ้นรถทัวร์กับทางทัวร์ตอนนี้ฮัลโหลกวาง ยิว
ครับก็เดี๋ยวสักครู่เราจะผ่านโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับ
นี่ นี่นะ
จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะฮะก็จากนี้ไปจะใช้เวลาประมาณสัก
นี่ในทัวร์ของเรา จะไปไหนนะโตเกียวดิสนีย์แลนด์จะผ่าน
ร่วมๆชั่วโมงนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
โตเกียวดิสนีย์แลนด์ จะผ่าน
คุยเรื่องโปรแกรมนะครับกับคนขับรถก่อนนะครับ
และเดี๋ยว สดาจะพยายามอัดให้เรื่อยๆตอนนี้ก็
แล้วก็เดี๋ยวพอใกล้จะถึงแล้วนะเดี๋ยวจะขออนุญาตปลุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อากาศหนาวเนาะ กี่องศาตอนนั้น4 องศามาถึงเลยตอนมาถึงอะ4
ก็
องศาแล้วก็พอสัก
พอใกล้ถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับนะตอนนี้ก็
แล้วพอสักพักหนึ่งก็จะปรับเรื่อยๆ เพราะว่ามาถึงเช้าไง
ให้ท่านพักสายตาไปก่อนเนาะ
มาถึงช่วงกี่โมงนะกวาง
นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะปลุกอีกทุกท่านนะครับตอนใกล้ถึงแล้วนะครับ
8 โมง มาถึง8 โมง แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ อุณหภูมิหมายถึงว่า คือตอนเช้ามันจะหนาวเลย พอเดี๋ยวพอสักพักมันก็จะเหมือนว่าร้อนลงอะไรอย่างเงี้ย จะน้อยลงมี จะอุ่นขึ้น แล้วเดี๋ยวสดาจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวมีตรงไหนอะไรสวยๆงามๆของกินเดี๋ยวสดาถ่ายให้ดูนะ อันนี้สดาลองมาอัดไว้ก่อนแป๊บนึง